สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกทำกิจกรรม ในหนังสือหน้าที่ 201 201 แล้วก็ 202 ไปดูข้อที่ 1 ตัวอย่างกันก่อนค่ะ น้องชัย มีรถของเล่น 14 คัน ได้รับของขวัญวันเกิดเพิ่มอีก 5 คัน ชัยมีของเล่นทั้งหมดกี่คัน เด็กๆนำหมายเลข 14 มาเขียนลงช่องแรกนะคะ บวกด้วยจำนวน 5 คือจำนวนที่มาจาก รถของขวัญที่ได้เพิ่มค่ะ จำนวน 5 14 บวก 5 เด็กๆเอา 14 ไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีก 5 นิ้วค่ะ 14 แล้วก็ 15 16 17 18 19 คำตอบที่ได้คือ 19 เขียนคำตอบลงด้านหลัง ส่วนข้างล่าง ชัยมีรถของเล่นทั้งหมด 19 คัน เติมหมายเลข 19 เหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 2 ค่ะ ห้องเรียนมีนักเรียนจำนวน 6 คน ต่อมามีนักเรียนเดินเข้ามาเพิ่มอีก 9 คน ห้องเรียนมีนักเรียนทั้งหมดกี่คน หาคำตอบข้อนี้เมื่อนำมารวมกันก็จะเป็นวิธีบวก หมายเลข 6 คือจำนวนนักเรียนที่ตั้งอยู่ในห้องก่อนนะคะ ต่อไปหมายเลข 9 คือจำนวนที่มีนักเรียนมาเพิ่ม 6 บวกกับ 9 หมายเลข 9 มากกว่าตรงนี้ เอา 9 ไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีก 6 นิ้วนับต่อไปเลยค่ะ 9 แล้วก็ 10 11 12 13 14 15 คำตอบของเราคือ 15 เพราะฉะนั้นในห้องเรียนมีนักเรียนทั้งหมด 15 คนค่ะ เติมคำตอบลงมาให้ครบทุกช่องนะคะ ข้อที่ 3 น้องออมมีกระดุมสีแดง 7 เม็ด มีกระดุมสีเขียว 8 เม็ด น้องออมมีกระดุมทั้งหมดกี่เม็ด หมายเลข 7 นำมาตั้งในช่องแรกค่ะ กระดุมสีแดง ตามด้วยหมายเลข 8 กระดุมสีเขียว 7 กับ 8 รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ 15 เติมคำตอบลงไปให้ครบ 2 ช่องนี้นะคะ มาดูในหน้าที่ 102 ต่อนะคะ เราจะมาแก้โจทย์ปัญหา มาดูซิว่าโจทย์ของเรามีอะไรบ้าง เช่น น้องเจนมีพิซซ่า 11 ชิ้น หลินมีพิซซ่า 8 ชิ้น 2 คนมีพิซซ่ารวมกันกี่ชิ้น วันนี้สิ่งที่โจทย์ของเราถามหาคือ ทั้งสองคนมีพิซซ่ารวมกันกี่ชิ้น มาจากช้อยตรงที่โจทย์ต้องการถามนะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือด้านหน้า ส่วนที่ 1 ตรงนี้นำมาเขียนแบ่งคือส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 ของโจทย์ปัญหานะคะ ส่วนที่ 1 คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เจนมีพิซซ่า 11 ชิ้น หลินมีพิซซ่า 8 ชิ้น ต่อไปความสำคัญของข้อนี้คือ ให้นำพิซซ่าทั้งสองคนมารวมกัน การรวมกันวิธีการทางคณิตศาสตร์เราเรียกว่าวิธีการบวก คือการนำมารวมกันนั่นเอง สัญลักษณ์การบวกเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปให้เรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์คือ เจนมีพิซซ่า 11 ชิ้น นำหมายเลข 11 มาเขียนแล้วก็บวกกับจำนวน 8 คือน้องหลินมีพิซซ่าอีก 8 ชิ้น นำมาเขียนแสดงวิธีทำ เจนมีพิซซ่า 11 ชิ้น หลินมีพิซซ่า 8 ชิ้น 2 คนมีพิซซ่ารวมกันเท่ากับ 8 บวกกับ 1 ในหลักหน่วย 8 มากกว่าเอา 8 ไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีก 1 นิ้ว 8 แล้วก็ 9 คำตอบที่ได้หลักหน่วยคือ 9 ส่วนหลัก 10 ข้างหน้า ไม่มีตัวนำมาบวก ดึงลงมาเขียนลงในหลัก 10 ได้คำตอบเท่ากับ 2 คนมีพิซซ่ารวมกัน 19 ชิ้น การตรวจสอบคำตอบ ให้สมเหตุสมผลคือ 19 ต้องมากกว่า 11 และ 8 ดังนั้น 19 ก็จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ถ้าบังเอิญ 19 เป็นคำตอบแล้ว มันต้องมีค่ามากกว่า 11 และ 8 ถ้าเด็กๆหาคำตอบได้น้อยกว่า 11 และ 8 แปลว่าเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้หมดคาบแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆกลับไปเขียนงานลงในหนังสือ2หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ